สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของการลงทุน ช่องที่จะทำให้การลงทุนของคุณนั้นมีกำไร ในวันนี้นะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าจะซื้อหุ้น BDMS อย่างไรนะครับให้ได้กำไรนะ เป็นการพิสูจน์การซื้อขายนะครับด้วยเครื่องมือ สาม เครื่องมือด้วยกันนะครับ เครื่องมือที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือ MACD นะครับ เครื่องมือที่สองเนี่ยก็คือเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่แบบ EMA นะครับ และเครื่องมือสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ ADX นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะซื้อขายหุ้น BDMS อย่างไรนะครับในช่วง สิบห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยให้ได้กำไรแบบงดงามที่สุดนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราลองไปดูงบการเงินของบริษัท BDMS กันดูดีกว่านะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูงบการเงินของบริษัท BDMS กันหน่อยนะครับแหมก็พูดว่า BDMS BDMS เนาะจริงๆเขาชื่อบริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการนะครับ ก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะครับอ่าในปี หกสิบ นะครับอ่ากำไรนะครับของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบหก สตางค์นะครับ ปี หกสิบเอ็ด อ่ะ ห้าสิบเก้า สตางค์นะก็ถือว่าแบบว่าก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรนะครับ แต่ในปี หกสิบสองครับไม่รู้ไปทำอะไรมานะครับโหกำไรเพิ่มขึ้นไปเนี่ยเกือบ หนึ่ง เท่าตัวเลยทีเดียวนะครับ ไปอยู่ที่ เก้าสิบเก้า สตางค์นะเกือบ หนึ่ง บาทนะครับ และในปี หกสิบสาม นะครับโอ้โหก็ร่วงนะครับร่วงยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับโอ้โหไม่น่าขึ้นในปี หกสิบสอง เลยเนาะก็ร่วงมาเป็นที่ สี่สิบห้า สตางค์นะครับแล้วก็ปี หกสิบสี่ เนี่ยในไตรมาสที่หนึ่งนะครับก็ได้ไป แปด สตางค์เท่านั้นเองนะครับจะเห็นได้ว่าแหมอันนี้นะครับอันนี้นะอันนี้เป็นตัวยืนแล้วกันเนาะอันนี้เป็นตัวยืนนะครับอันนี้ลดลงนิดหน่อย อันนี้เพิ่มขึ้นนะครับโอ้เพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วก็นี่ลดลงนะครับและอันนี้ดูเหมือนจะลดลงนะ <laughs> อันนี้การทำกำไรของเขานะดังนั้นการทำกำไรของเขานะครับก็เหมือนจะคงที่เหมือนกันนะครับเนี่ยแต่ว่าแหมมีแนวโน้มเรียกว่าคงที่ไปทางแนวโน้มเนี่ยค่อยๆลงอย่างนี้ดีกว่านะครับค่อยๆลงไปเรื่อยๆหรือเปล่านะอันนี้ก็ไม่รู้นะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราลองไปดูการจ่ายเงินปันผลของเขาดูดีกว่านะครับโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับอ่าเขาก็มีการจ่ายเงินปันผลเหมือนกันนะนะแต่ว่าจ่ายน้อยไปหน่อยหรือเปล่านะครับอ่าในปี หกสิบ เนี่ย หนึ่งจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับปี หกสิบเอ็ด เนี่ยประมาณ หนึ่งจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ปี หกสิบสอง เนี่ย หนึ่งจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือจ่ายเงินปันผลประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแหมในปี หกสิบสาม เนี่ยพอผมพูดน้อยว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขึ้นมาเป็น สองจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ประมาณนั้นนะครับก็เรียกได้ว่าปันผลประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเอารวมๆเดี๋ยวเอาเฉลี่ยเฉลี่ยนะครับโรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ยก็มีการปันผลนะครับโดยเฉลี่ยเฉลี่ยประมาณ หนึ่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ เอาเป็นว่าเคลียร์กันในข้อนี้แล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูการเคลื่อนไหวราคาของเขาดีกว่านะครับ ว่าในช่วง สิบห้า ปีที่ผ่านมานี้เนี่ยเขาเคลื่อนไหวราคาเป็นอย่างไรนะครับอ่าก็ต้องมาดูกราฟกันหน่อยนะครับอ่านี่ก็เป็นกราฟนะครับการเคลื่อนไหวราคาของ BDMS นะครับโอ้โห ก็เรียกได้ว่าเอาเรื่องเลยทีเดียวนะครับสำหรับ BDMS นะครับเราก็ทำการ backtest นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับดังนั้นเนี่ยเราจะย้อนนะครับย้อนหลังไปถึงปี สี่สิบเก้า กันเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าปี สี่สิบเก้า กันเลยทีเดียวนะเราจะพาทุกคนนะครับไปนั่ง Time Machine นะครับอ้าวในปี สี่สิบเก้า นะครับก็เริ่มมาเลยนะครับแหม จริงๆเขาก็มีการเคลื่อนไหวขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกันนะครับแต่ว่าเมื่อเปรียบเทียบกับราคาณตอนนี้แล้วเนี่ยราคาของเขามันห่างไกลซะเหลือเกินนะครับโอ้โหก็เอาเป็นว่านะครับเขาเคลื่อนที่มาทาง sideway อย่างนี้เลยละกันนะครับเพราะมันเปรียบเทียบกับตอนนี้เนี่ยมันโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการนะตั้งแต่ปี สี่สิบเก้า มาจนถึงปี ห้าสิบสอง นะครับ ห้าสิบสาม นะครับโอ้โหโอ้โหประมาณกลางปี ห้าสิบสาม นะครับโอ้โห ตอนนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าเขาไปโดนตัวไหนมานะครับแนวโน้มของเขานะครับก็เปลี่ยนนะครับจากแนวโน้ม sideway นะเรียกได้ว่ามีการทะยานขึ้นไปนะค่อยๆทะยานขึ้นไปนะเออสงสัยนะครับแบบว่าไปเจอกลุ่มเป้าหมายนะครับมีโรคโรคอะไรใหม่มาหรือเปล่านะตั้งแต่กลางปี ห้าสิบสามนะก็ก็มีแนวโน้มขึ้นมานะครับโอ้ปี ห้าสิบหก มาแล้วนะครับมาแล้วมาแล้วนะครับปี ห้าสิบเจ็ด ไม่ยอมหยุดนะครับปี ห้าสิบเจ็ด ไม่ยอมหยุดนะครับปี ห้าสิบแปด ทะลุไปแล้วครับไปทะลุไปแล้วไม่สนใจอะไรใครทั้งนั้นเลยนะครับมาจนถึงปี ห้าสิบเก้า นะครับประมาณแบบว่าโอ้โหมาก็ขึ้นมาถึงประมาณ ห้า ปีกว่าๆนะครับโอ้โหเริ่มมีการเหนื่อยดีครับมีการเหนื่อยก็ย่อตัวลงไปพักบ้างนะครับอ่าเหนื่อยก็พักใครไม่ว่าอะไรหรอกนะครับประมาณต้นปี ห้าสิบเก้า นะครับก็ลงไปนะครับประมาณถึงต้นปี หกสิบ นะครับเรียกได้ว่าตอนนี้เขาพักผ่อนได้เพียงพอแล้วนะปีนึงนะครับเขาเขาลงไปพักผ่อนเนี่ยปีนึงเลยทีเดียวนะครับและตอนนี้นะครับพอพักผ่อนเสร็จแล้วก็มีแรงฮึดดิครับเอาใหม่ดิครับเอานี้ก็มาดิครับโอ้โหเรียกได้ว่าขึ้นรัวๆเลยนะครับลุกขึ้นรัวๆแล้วแบบไม่สนเลยนะไม่สนเลยนะเรียกได้ว่าทำนิวไฮตอนขาขึ้นของเขาเลยนะครับที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะเออประมาณนั้นแหละนะโอเคนะครับประมาณปี หกสิบเอ็ด นะครับเรียกได้ว่ากลางๆปีนะครับตอนนี้เนี่ยเขาก็เริ่มแบบว่าอ่อนแรงแล้วนะครับแล้วก็แบบว่าโอ้ไม่ไหวแล้วฉันขึ้นมาไกลเหลือเกินนะฉันขึ้นมาตั้งแต่ประมาณบาทกว่าๆนะครับขอเวลาฉันล่วงหล่นลงไปบ้างดีกว่านะครับก็ล่วงสิครับงานนี้ก็ล่วงนี่ครับอ่าค่อยๆล่วงนะแต่เขาไม่ได้ล่วงหนักนะเขาค่อยๆล่วงนะครับค่อยๆล่วงค่อยๆล่วงเอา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 ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับอ้าวจะสังเกตเห็นได้ว่าเอ้ามาอยู่ที่ประมาณปี หกสิบ นะครับต้นปี หกสิบ ตอนที่เขาลงมาพักตัวนะครับและตอนนี้เนี่ยแหมมันก็น่าสนใจนะมันก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่านะครับ ว่าเราจะแบ่งการเคลื่อนที่ของเขาเป็นยังไงดีนะครับ อ้าว มาช่วงที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับ โอ้โห ช่วงที่หนึ่งนะครับ เรียกได้ว่าแหมมันเป็นช่วงของการสะสมพลังนะ เรียกว่าเก็บในทางไซด์เวย์นะครับ ตั้งแต่ปี สี่เก้า นะครับ มาประมาณจนถึงต้นปี ห้าสาม นะครับ ก็เรียกได้ว่าแหมเขาเก็บสะสมพลังมาอย่างยาวนานเลยนะครับ อื้อหือ กี่ปีแล้วครับนะโอ้เกือบสี่ปีนะ ประมาณสี่ปีแล้วกันเนาะ ประมาณสี่ปี กลมๆกลมๆนะ อย่าเซเรียสมากนะจ๊ะนะครับ แล้วตั้งแต่ประมาณต้นปี ห้าสาม นะครับ โอ้โห เขาก็เริ่มแล้ว เอาเรื่องแล้วครับ ตอนนี้นะ โอ้โห ผมต้องตีเส้นนะ โอ้ไปครับ โอ้โห ตั้งแต่ปี ห้าสาม มานะครับ เรื่อยๆเลย โอ้โห บางกอกดุสิตเมดิคอล โอ้โห เซอร์วิส เอาเอามาแล้วนะ ผมขีดใต้ชื่อของเขาไปด้วยแล้วครับ อืม ไปถึงไหนดี โอ้มาถึงตรงนี้ดีนะเพราะแนวของเขามาเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ จนถึงประมาณต้นปี หกหนึ่ง นะครับ โห ปี หกหนึ่ง เลยทีเดียวนะครับ โอ้โห ใหญ่ทีเดียว ใหญ่ทีเดียว ใหญ่มากๆเลย เรียกได้ว่าเกือบเต็มจอเลยนะครับเนี่ย โอ้โห เขาทำแนวโน้มเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ แล้วผมจะเดินทางกลับเนี่ยมันจะเป็นเส้นตรงไหมเนี่ย เอ้า ไม่รู้ก็ อ๋อ จะเส้นตรงไหมเนี่ย อ๋อ โอ้โห มีการเบี้ยว เบี้ยวขึ้นเบี้ยวลงนิดหน่อย อ๋อ อ๋อ มีการเบี้ยวนิดหน่อยนะครับ อืมปัง โอ้โห เหนื่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้โห เพราะเขายาวจริงๆนะ ประมาณต้นปี ห้าสาม นะครับ ต้นปี ห้าสาม เนี่ยนะ ปีอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับจนถึงประมาณปลายปี หกหนึ่ง นะ ประมาณกี่ปีนะ เจ็ด ปีกว่าๆนะครับ เอาเรื่องนะครับ อย่าว่ากันนะ ประมาณ เจ็ด ปีนะ ประมาณ เจ็ด ปีกว่าๆนะ และตั้งแต่ปี หกหนึ่ง นะครับ แมน อ๋อ เขาก็มีแนวโน้มนะครับ เป็นขาลงหรือเปล่านะ จะเป็นแนวโน้มเป็นอย่างไรนะ จะมีการย่อตัวและเด้งขึ้นเหมือนในปี อ่า หกสิบ หรือเปล่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่านะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างครับ จากการดูเบื้องต้นนะ และจากการมโนพอสังเขปนะครับ <laughs> ก็เรียกได้ว่า BDMS นะครับ แหมเขามีการเคลื่อนที่นะออนมาด้านไซด์เวย์ก่อนนะครับ อ่า และในปีประมาณปี ห้าสาม นะครับ ประมาณปี ห้าสาม นะ ก็มีการแนวโน้มนะครับ ขาขึ้นนะครับแอนนะครับ อ่า แล้วก็ประมาณปี หกหนึ่ง ครับ เขาก็มีแนวโน้มเป็นขาลงนะครับและช่วงนะครับที่เขาทำแนวโน้มนะครับ ประมาณปี สี่เก้า ถึงปี ห้าสาม นะครับ ก็ประมาณ สี่ ปีใช่ไหมครับ อ่า ประมาณ สี่ ปีนะ แล้วก็ปี ห้าสาม เนี่ยจนถึงประมาณปลายปี หกหนึ่ง นะครับ อ่า ประมาณกี่ปี เจ็ด ปี เจ็ด ปีกว่าๆนะ เจ็ด ปีกว่าๆ ประมาณ เจ็ด ปีแล้วกันเนาะ ก็ประมาณ เจ็ด ปีนะครับ โอ้โห ที่มีแนวโน้มเป็นขาขึ้นนะครับ เนี่ย โอ้โห ไปไกลเหลือเกินนะครับแล้วประมาณปี หกหนึ่ง นะครับ ถึงประมาณกลางปี หกสี่ นะครับ แหม เขาก็มีเคลื่อนที่ประมาณ สาม ปีด้วยกันนะครับ เอ้า หายไปไหนปีหนึ่ง เพราะว่าเราย้อนหลัง สิบห้า ปีไม่ใช่เหรอนะ <laughs> ก็มันเป็นเศษเศษเดือนนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นประมาณ เจ็ดจุดห้า ไอตัวนี้ก็ประมาณ สี่จุดห้า อะไรทำนองนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยมารวมๆกันนะมันคือ สิบห้า ปีแล้วกันนะครับอาจตกเลขนิดหน่อยก็ไม่ว่ากันนะเนาะโอเคนะครับนี่เป็นการเคลื่อนไหวราคานะครับแบบคร่าวๆนะในช่วง สิบห้า ปีที่ผ่านมาของบริษัท BDMS นะครับหรือโรงพยาบาลกรุงเทพนะที่เรารู้จักกันดีนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราลองนะครับมาดูกราฟแท่งเทียนกันดีกว่านะครับเอาแบบว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ตีเส้นอะไรเลยนะเราไม่ได้ใส่กราฟเทคนิคอะไรเลยนะเราจะเห็นนะครับรูปร่างหน้าตาของกราฟเนี่ยแท่งเทียนเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับอ่านี่นะครับนี่ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของกราฟแท่งเทียนนะครับอ่าก็มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับหลายๆคนนะครับก็จะไปใส่แนวรับแนวต้านฟิโบเนชีใส่กันไปโอ้โหมันนะครับเรียกได้ว่าใส่เส้นกันมันเลยทีเดียวนะครับก็แล้วแต่นะครับความพึงพอใจความชอบและความมโนส่วนบุคคลนะครับก็แล้วแต่นะจินตนาการของแต่ละคนไปแล้วกันนะครับแต่ว่านะครับถ้าเกิดใครมองไม่รู้เรื่องนะครับแล้วก็อยากจะมองหาสัญญาณซื้อสัญญาณขายเนี่ยผมแนะนำว่าใส่เครื่องมือทางการเงินดีกว่าไหมนะครับเอาง่ายๆเลยนะครับเอา MACD นะครับเดี๋ยวเราลองใส่สัญญาณของ MACD ว่าอ่าเขาจะให้สัญญาณซื้อสัญญาณขายอย่างไรกันบ้างนะครับอ่าสำหรับ MACD นะครับก็เรียกได้ว่าอืมอันนี้มันเคลื่อนที่ทางด้าน sideway นะครับก็เรียกได้ว่าไม่น่าเกลียดอะไรนะขาดทุนก็ขาดทุนไม่มากนะครับเรียกได้ว่าแหมถ้าเกิดมีสัญญาณซื้อนะครับเราจะมาซื้อในวันถัดไปนะเช่นนะครับตอนนี้เนี่ยมันเป็นแท่งเขียวแท่งแรกใช่ไหมครับดังนั้นเราต้องมาซื้อวันนี้ครับวันนี้วันที่สิบสองอะไรอย่างนี้นะครับยี่สิบเอ็ดบาทสามสิบสตางค์นะครับวันที่ขายเนี่ยถ้าเกิดเราเจอแท่งแดงนะครับเราก็จะมาขายในวันต่อไปนะครับก็ยี่สิบบาทเก้าสิบสตางค์นะอาจจะขาดทุนไปสี่สิบสตางค์นะอะไรทำนองนี้นะครับเราก็ทำการจดบันทึกนะครับแล้วก็แหมว่า test ไป test มาไปเรื่อยๆยาวนานถึงสิบห้าปีนะว่ามันจะเป็นอย่างไงให้ผลกำไรหรือขาดทุนนะครับนี่ก็เป็นคร่าวๆนะครับการให้สัญญาณของเครื่องมือ MACD เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับแหม BDMS นะครับเขาก็ไม่ค่อยให้สัญญาณลวงเท่าไหร่นะครับเฮ้ยพอพูดปุ๊บนี่ลวงเลยนะครับโอ้โหสับขาหลอกใหญ่เลยทีเดียวนะครับแหม ชมหน่อยไม่ได้เลยนะนะครับตอนนี้นะครับแหมเขาก็ถือว่ามีการเกาะเทรนได้ดีพอสมควรครับเทรนขึ้นนะครับก็ขึ้นไปนะครับเรียกได้ว่าเกาะเทรนไม่ได้ขายออกระหว่างทางอะไรนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองไปดูในตอนที่เขามีเทรนใหญ่ๆกันดีกว่าไหมนะครับอืมโอ้โหเอาเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะโอ้โหตอนที่เขามีเทรนใหญ่ๆนะครับให้ไปซื้อเนี่ยประมาณสิบสองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับแล้วให้ไปขายเนี่ยที่ประมาณเท่าไหร่เนี่ยสิบแปดบาทแน่นะครับดังนั้นเนี่ยได้กำไรประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับเอ๊ะแล้วถ้าเกิดเป็นเครื่องมือตัวอื่นเนี่ยจะหลุดเทรนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราลองไปเปลี่ยนเครื่องมือกลายเป็น EMA ดีกว่านะครับ EMA ใน Time Frame Day นะจ๊ะอ่าอันนี้ก็เป็น Time Frame Day ทั้งหมดนั่นแหละนะ <laughs> โอเค EMA จะเป็นยังไงนะครับโอ้โห EMA นะครับอื จะเรียกว่าหลุดเทรนก็ไม่หลุดนะ เพราะว่าตอนที่เขาเนี่ยเคลื่อนที่ด้านข้างเนี่ยนะครับเขาก็มีสัญญาณให้ไปขายนะครับ แต่ว่าเขาซื้อมาต้นเทรนเลยนะครับ ต้นเทรนสุดๆเลยนะครับอ่าแต่ว่าต้องให้กลับไปซื้อคืนที่ราคาสูงกว่านะครับ อย่างนี้เนี่ยนะครับมีแนวโน้มนะครับในการหลุดเทรนพอสมควรนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเครื่องมือ อี เอ็ม เอ เนี่ยหลุดเทรนได้เหมือนกันนะครับโอ้โหอันนี้ช้ำใจเลยนะครับหลุดเทรนวันเดียวเนี่ยครับโอ้โหเศร้าเศร้าเศร้านะครับสำหรับการเคลื่อนที่ทางด้าน sideway เครื่องมือ อี เอ็ม เอ ทำได้ดีไหมนะครับแอบก็ทำได้ดีนะครับก็เรียกได้ว่าเข้าเร็วออกเร็วนะครับอย่างนี้ได้กำไรนะโอเคนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วนะ sideway ส่วนใหญ่จะขาดทุนทั้งนั้นเลยนะครับตอนที่เขามีแนวโน้มนะครับสัญญาณของเขาเนี่ยก็มาเร็วนะครับแล้วก็ให้ไปขายทำกำไรอย่างรวดเร็วเออถ้าเกิดแนวโน้มเล็กๆอย่างเงี้ย อี เอ็ม เอ เนี่ยได้ผลกำไรดีนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเครื่องมือกันดีกว่านะครับเมื่อกี้ อี เอ็ม เอ ไปแล้วนะเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็น ADX นะโอเคนะครับเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็น ADX กันดูดีกว่านะครับ ADX เป็นยังไงโอ้เฮ้ยใส่แล้วจริงๆหรือเปล่า ADX อืมโอ้โห ADX เนี่ยเรียกได้ว่าแหมชอบมีสัญญาณลวงหลอกนะมีสัญญาณซื้อขายอย่างรวดเร็วเนี่ยโอ้โห ADX เนี่ยเรียกได้ว่าแบบซื้อวันขายวันซื้อวันขายวันนะถ้ามาทาง sideway เนี่ย ADX เนี่ยจะเอาเรื่องเลยนะครับเอาเรื่องคือเอากำไรเราไปหมดเลยนะ <laughs> โอเคนะครับสำหรับ ADX นะครับการเคลื่อนไหวของเขาเนี่ยอาจจะเจ็บตัวหน่อยนะอาจจะเจ็บตัวหน่อยนะเออเราลองมาดูตอนที่เขาเป็นเทรนกันดูดีกว่านะครับเรียกได้ว่าตอนที่เขามีแนวโน้มเป็นขาขึ้นนะครับแหมการหลุดเทรนของ ADX เนี่ยก็เรียกได้ว่าหลุดแล้วรีบเข้าใหม่นะครับอย่างนี้ไม่ค่อยเสียหายอะไรนะครับไม่เหมือนกับ อี เอ็ม เอ นะคือหลุดตรงนี้แล้วมาซื้อแท่งนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเสียหายหนักเหมือนกันนะครับสำหรับ ADX เนี่ยเรียกได้ว่าพอหลุดเสร็จปุ๊บนะครับก็รีบกลับเข้าไปแล้วก็โอ้โหโดนสิครับโดน sideway เข้าไปนะครับแล้วก็กลับมาซื้อใหม่เอออย่างนี้ไม่ค่อยเสียหายอะไรนะครับเออถ้าเกิดจะดูใน ADX เนี่ยก็ยังโอเคยังพอรับได้อยู่นะโอเคยังไม่น่าเกลียดอะไรนะโอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่างนี้ก็เกาะเทรนได้ดีเหมือนกันนะครับเนี่ยโอ้โหงั้นเดี๋ยวเราลองไปดูใน time frame week ดีกว่านะครับว่าเขาเนี่ยจะให้สัญญาณซื้อขายเป็นอย่างไรนะครับอ่าเราลองย้อนนะครับไปดูปี สี่สิบเก้านะตั้งแต่เดือนมกราคมเลยนะครับปั้งไปเลยนะครับเดี๋ยวรอเขาโหลดนิดนึงนะครับใช้เวลาใช้เวลานะครับอืมเครื่องมือ ADX เนี่ยก็ใช้ได้ทีเดียวนะครับใน time frame week นะเรียกได้ว่าตอนที่เขามีสัญญาณซื้อนะแม่ได้กำไรนะช่วงนี้ได้กำไรนะอาจจะไม่มากเท่าไหร่นะมีการย่อตัวนิดหน่อยนะครับช่วง sideway นี้เขาก็ยังทำได้กำไรอยู่นะเอ้ยแต่ช่วงเทรนขาขึ้นเนี่ยนะครับเขาซื้อนะตอนต้นเทรนเลยนะครับแล้วก็ไปรีบปล่อยนะถูกจังหวะพอดีเลยนะครับเรียกได้ว่าพอดีพอดีเลยนะแล้วตอนที่มีเทรนขาขึ้นนะครับก็ขึ้นไปเนี่ยได้กำไรนะครับแล้วก็อาจจะมีลวงนิดหน่อยนะเป็นเรื่องธรรมชาตินะเป็นเรื่องธรรมดานะแต่ว่าอาจจะตกเทรนตรงนี้นะครับเรียกว่าเทรนขาขึ้นอันเนี้ยเขามีการขายออกมาก่อนนะครับเรียกว่าขายหมูขายหมูนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับอ่าช่วงเทรนขาขึ้นอันนี้นะครับอาจจะมีบ้างนะที่ขายออกมาก่อนขายออกมาก่อนนะครับอ่าโอ้แต่ช่วงนี้นี่คืออะไรเนี่ยโอ้โห โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองไปเปลี่ยนเครื่องมือนะ กลายเป็น อี เอ็ม เอ ดีกว่านะครับ อี เอ็ม เอ จะให้สัญญาณเป็นยังไงบ้างนะครับอ่าจะหลุดเทรนหรือเปล่านะครับสำหรับเครื่องมือ อี เอ็ม เอ นะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าแหมมันดูเหมือนจะความพินาศก็มานะครับ เรียกได้ว่าหลุดเทรนเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับกำลังขึ้นขึ้นอยู่ดีๆกำลังซื้อซื้อขายขายโอ้โห หลุดเทรนนะครับ แต่ว่าเขามาเร็วนะครับเขามาเร็วก็คือเขาซื้อได้ต้นเทรนนะครับ ตอนที่มีแนวโน้มขาขึ้นนะช่วงนี้เนี่ยช่วงนี้อาจจะทำกำไรได้ดีนะครับ แล้วก็รีบขายอย่างเงี้ยโอ้โห ช่วงนี้ก็ได้กำไรดีนะครับเฮ้ยอย่าดูถูกเขานะ ตอนขาลงนี้เขาปล่อยก่อนนะครับมาพอขึ้นปุ๊บเนี่ยพอมี sideway หรือลงนี้เขาออกก่อนเลยนะครับ อี เอ็ม เอ นี่ก็ใช้ได้ทีเดียวนะครับ น่าสนใจน่าสนใจนะครับอ่ะลองมาดูเครื่องมือสุดท้ายนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับอ่ะ เอ็ม เอ ซี ดี จะเป็นอย่างไรนะ โอเคปติ๊กดีกว่า เอ็ม เอ ซี ดี จะหลุดเทรนหรือเปล่านะครับโอ้ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยก็เรียกได้ว่าแหมเข้าช้าหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะครับ ช่วงนี้เนี่ยเขาแบบว่า sideway จริงไหมครับอ่าแต่สังเกตดูนะครับแหมเขามาไกลเลยนะครับแหม เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยให้สัญญาณซื้อมาตั้งไกลเลยทีเดียวนะครับอือย่างเงี้ยได้กำไรนะ อย่างนี้ได้กำไร อย่างนี้น่าจะขาดทุนนะครับอ่ะตอนนี้นะครับเขาก็ซื้อมาปึ้งนะครับโอ้โหประมาณเท่าไหร่อ่ะปี ห้าสองนะครับกลางปี ห้าสองเนี่ยยาวมาถือยาวๆมานะ ประมาณกลางปี ห้าหก นะ ถือยาวๆมาประมาณ สี่ ปีนะ เรียกได้ว่า กำไรเป็นกอบเป็นกำนะ น่าจะได้เงินปันผลว่าโอเคอยู่นะครับอ่าแล้วก็มีขายออกไปนะครับ แล้วกลับมาซื้อใหม่นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นสัญญาณการซื้อขายคร่าวๆนะครับของทั้ง สาม เครื่องมือนะครับ ถ้ามองอย่างนี้คงแบบงงดิ ตัวไหนมันได้กำไรสรุปตัวไหนมันได้กำไรขาดทุนก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูตารางเปรียบเทียบกันดูดีกว่านะครับโอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็เอาตารางเปรียบเทียบนะครับ การซื้อขายนะสัญญาณที่มีการซื้อขายเนี่ยมาเปรียบเทียบให้ดูแล้วนะครับอ่าก็จะเห็นได้ว่านะครับนี่เลยนะครับแบบซื้อยาวๆนะเรียกว่าถือยาวๆนะครับ หนึ่งครั้งเนี่ยได้กำไรหนึ่งครั้งหน้าก็ได้กำไรสิโหขึ้นสักขนาดนั้นนะครับสำหรับเครื่องมือที่ให้สัญญาณซื้อขายเนี่ยได้บ่อยได้ถี่มากๆเลยนะครับ ก็ไม่แพ้อันดับหนึ่งนะครับนั่นก็คือ ADX ใน Time Frame Day นะครับโอ้โหครองเจ้าอันดับหนึ่งนะครับเรียกได้ว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งอัพตลอดเลยนะครับ ตอนนี้ก็ปาไป หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ครั้งนะครับกำไร ห้าสิบสาม ครั้งขาดทุนเนี่ยไปร้อยกว่าครั้งเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าจะเจอนะครับกำไร หนึ่งต่อ สอง เลยทีเดียวนะครับโอ้โหก็ค่อนข้างเยอะนะ แต่เขายังกำไรอยู่นะเฮ้ยสังเกตดูให้ดีเขากำไรอยู่นะโอเคนะครับอ่าไปดูอันดับ สอง กันดีกว่านะครับนั่นก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี ใน Time Frame Day นะครับอ่ากำไร ห้าสิบ ครั้งเนี่ยขาดทุน แปดสิบเอ็ด ครั้งนะครับก็ประมาณเท่าไหร่นะหนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า แล้วกันนะครับเรียกได้ว่าเราจะเจอความหลอกหลอนนะครับประมาณ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า แล้วกันนะครับสำหรับเครื่องมืออื่นๆนะครับก็เรียกได้ว่าไม่มากไม่มายอะไรนะครับอ่าส่วนใหญ่จะ Time Frame Day เนี่ยจะมีการซื้อขายบ่อยครั้งนะครับอ่าสำหรับ Time Frame Week นะยี่สิบห้า ครั้ง สิบ ครั้งแล้วก็ สิบเก้า ครั้งนะเอ้ย ADX เนี่ยให้ผลตอบแทนที่สูงกว่านะครับมากกว่าบ่อยครั้งกว่าการขาดทุนนะที่อยู่ที่ เก้า ครั้งนะครับเฮ้ยน่าสนใจนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยเขาแบบว่าจะได้กำไรนะครับน้อยกว่าการขาดทุนนะครับ อันนี้เป็น หนึ่ง ต่อ หนึ่ง เลยนะครับอ่าใช้ได้ทีเดียวนะครับนี่หนึ่งโอ้โอ้โอ้นี่ก็ก็ใช้ได้ทีเดียวนะครับอ่า อ่าลาลาลานี้ได้เยอะเลยทีเดียวนะ ได้เกือบเท่าตัวเลยทีเดียวนะ เรียกได้ว่า สองต่อหนึ่งนะ เรียกได้ว่าถ้าเกิดแบบ MACD Time Frame Week กับ ADX Time Frame Week เนี่ย พอเราลงทุนนะครับ เราจะ happy นะครับ เพราะว่าเราจะได้กำไรซื้อขายเราก็ได้กำไรกำไรกำไรนะ happy ไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูอัตราการทำกำไรต่อปีดีกว่านะครับ ซึ่งผมจะคำนวณเป็นแบบดอกเบี้ยทบต้นนะครับ เพราะว่าแหมเพราะว่าเราได้กำไรมาแล้วนะครับ แล้วเราก็ทำการลงทุนซ้ำนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราควรที่จะคิดแบบดอกเบี้ยทบต้นนะครับสำหรับกลยุทธ์อันดับที่หนึ่งนะครับที่ได้กำไรมากที่สุดเนี่ยโอ้โหก็ต้องรีบบอกเลยนะครับ ADX ใน Time Frame Week นะครับได้ไปถึง สิบแปดจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์นะครับเรียกได้ว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับโอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงเยอะจริงๆนะครับสำหรับอันดับสองเนี่ยเรียกได้ว่าสูสีกันนะครับถือยาวๆ สิบห้า ปีนะครับกับกลยุทธ์ EMA ใน Time Frame Week นะครับเรียกได้ว่าแหมสูสีมากอดคอจับมือกันมาเลยนะครับนะประมาณนี้นะครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับและอันดับสามเนี่ยก็เรียกได้ว่าแหมก็มาจับมือกันเหมือนกันนะครับ MACD ใน Time Frame Week และ ADX ใน Time Frame Day นะครับสำหรับกลยุทธ์ที่ได้บ๊วยเนี่ยก็คือ MACD ใน Time Frame Day นะครับได้ไป เจ็ดจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับถามว่าน้อยไหม เจ็ดจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่น้อยนะครับสำหรับดอกเบี้ยทบต้นนะครับลองมาดูอัตราผลตอบแทนเฉลี่ยเฉลี่ยต่อปีนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์อันนี้หารเฉลี่ยต่อปีนะโอ้โห จะเห็นได้ว่า ADX ใน Time Frame Week นะครับโอ้โหปาไปนู่นนะ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ยังไม่รวมนะครับเงินปันผลอีกประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับโอ้โห ถ้าเกิดบวกเข้าไปอีกเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับติดกันถึง สิบห้า ปีนะโอ้โหไม่อยากจะพูดเลยมันจะเยอะขนาดไหนนะครับอ่าอันดับสองเนี่ยเรียกได้ว่าถูกทิ้งห่างพอสมควรนะครับเมื่อกี้เราเห็นแค่ สิบแปด กับ สิบสี่ เราบอกว่ามันไม่ค่อยห่างอะไรกันใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเรามาดูในผลตอบแทนต่อปีนะโอ้โหเรียกได้ว่าเนี่ยครับ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์กับ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าทิ้งห่างครับถ้าเกิด สี่สิบสองจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะได้ผลตอบแทนประมาณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับต่อปีนะครับเออทิ้งห่างกันเยอะเลยนะครับเกือบเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเราคิดแบบอัตราดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยยาวนานถึง สิบห้า ปีไงนะครับโอเคนะครับบางคนมามองอย่างนี้อาจจะมองไม่เห็นนะครับว่าเฮ้ยมันมันต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวเราลองไปเปรียบเทียบกันดูนะครับในรูปแบบของกราฟกันดูดีกว่านะครับโอเคนะครับตอนนี้ผมก็เอาข้อมูลนะครับมาใส่เป็นรูปแบบของกราฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นช่วงนะครับที่เราเนี่ยถือ BDMS นะครับแล้วก็มีช่วงที่เงินในพอร์ตของเราเนี่ยจุดต่ำสุดเท่าไหร่และสูงสุดเท่าไหร่นะครับจุดต่ำสุดนะครับจะสังเกตเห็นได้ว่าเนี่ยถือยาวๆ สิบห้า ปีเนี่ยเรียกได้ว่าเงินในพอร์ตของเราเนี่ยต่ำจนถึง สี่ แสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับก็เราลงทุนประมาณ หนึ่งล้านบาทนะครับโหแล้วเงินของเราหายไปนะประมาณ ห้าแสน กว่าบาทเรียกได้ว่ามีความเสี่ยงสูงเหมือนกันครับใจหายใจคว่ำเหมือนกันนะครับสำหรับเครื่องมือนะครับที่แบบว่าซื้อปุ๊บได้กำไรปั๊บเลยนะครับนั่นก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี Time Frame Week นะครับ อี เอ็ม เอ Time Frame Week และ ADX Time Frame Week นะครับเรียกได้ว่านะครับ Time Frame Week เนี่ยซื้อปุ๊บได้กำไรปั๊บเลยนะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะโหมันโอ้โหสุดเจ๋งนะครับสุดเจ๋งนะครับเรียกได้ว่าความเสี่ยงต่ำมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับเครื่องมืออื่นนะครับแหมก็ใกล้เคียงกันนะครับประมาณ แปดแสนเก้าหมื่น แปดแสนเจ็ดหมื่น แปดแสนห้าหมื่น นะครับดังนั้นเนี่ยมีความเสี่ยงเนี่ยที่เงินในพอร์ตของเราเนี่ยจะหายไปประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นิดๆเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่ามีความเสี่ยงที่น้อยนะครับถ้าเทียบกับโอ้โหถือยาว สิบห้า ปีหายไป ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหน่ากลัวปะล่าน่ากลัวปะล่านะครับดังนั้นเนี่ยความเสี่ยงของการถือยาวๆเนี่ยก็มีสูงเลยทีเดียวนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูการทำกำไรดีกว่านะครับอ่ากำไรขาดทุนนะหลายๆคนคงอยากจะรู้แล้วว่าถ้าเกิดมาเปรียบเทียบกันเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับโอ้โห ถ้าเกิดมองเห็นอย่างนี้แล้วมันแบบเห็นชัดเจนเลยนะครับว่า เอ ดี เอ็กซ์ เนี่ยครับทะลุไปถึงจักรวาลโอ้โหจักรวาลที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับสิบเอ็ดล้านด้วยกันนะครับอ่าสำหรับกลยุทธ์ที่ให้น้อยที่สุดก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี ใน Time Frame Day นะครับให้ผลตอบแทนใน สิบห้า ปีเนี่ยหนึ่งล้านแปดแสนกว่าบาทนะครับน้อยที่สุดแล้วนะครับเอ๊ะถามว่าน้อยไหมโอ้ยยิ่งไม่น้อยนะไม่น้อยนะ <laughs> แล้วกลยุทธ์ อี เอ็ม เอ ใน Time Frame Day เนี่ยให้ลองลงมานะครับสามล้านกว่าๆนะก็เรียกได้ว่าเบิ้ลเข้าไปอีกสามเด้งนะครับสำหรับการถือยาวๆนะหลายๆคนก็อยากจะรู้ว่าถือยาวๆจะได้กำไรดีไหมนะครับได้กำไรพอสมควรนะครับหกล้านบาทไม่พอสมควรสิได้เยอะเหมือนกันนะครับได้เยอะเลยนะแต่ว่ามันมีความเสี่ยงสูงไงเมื่อกี้จากกราฟเมื่อกี้เนี่ยมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับเปรียบเทียบนะครับเป็นแบบว่าผลตอบแทนต่อปีดีกว่าครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเหมือนเราปลูกต้นไม้นะครับเพราะว่าเราปลูกสิบห้าปีแล้วเราตัดปึ้งลงมาเนี่ยผลผลิตของเขาเนี่ยให้ผลตอบแทนโดยเฉลี่ยเฉลี่ยต่อปีเป็นอย่างไรนะครับอ่าไปดูกันดีกว่า ถ้าเกิดเราหารเฉลี่ยนะครับเป็นต่อปีเนี่ยเราจะได้ผลตอบแทนโดยเฉลี่ยเฉลี่ยต่อปีนะครับอ่ะ เอ ดี เอ็กซ์ อันดับหนึ่งนะเรียกได้ว่าจ่าฝูงของพวกเรานะได้ประมาณ เจ็ดแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับเราจะต้องบวกเงินปันผลเข้าไปอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับดังนั้นเนี่ยเขาจะให้ผลตอบแทนครับโดยเฉลี่ยเฉลี่ยเนี่ยประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น กลมๆแล้วกันนะครับอ่า เจ็ดแสนห้าหมื่น เนี่ยก็ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โห โอ้ ให้ผลตอบแทน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปียาวนานติดกัน สิบห้า ปีติดกันนะครับไม่ใช่น้อยนะครับไม่ใช่น้อยนะครับเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับอันดับสองเนี่ยก็คือถือยาวๆนะครับให้ผลตอบแทนเนี่ย สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน แล้วผมจะเขียนซ้ำทำไมนะครับก็เรียกได้ว่าเอามาบวกกับเงินปันผลอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อปีดีกว่านะครับอ่ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทบวกกับ สี่แสนสามหมื่น บาทนะครับก็กลายเป็น สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน กว่าบาทนะครับ โดยประมาณนะถามว่าเยอะไหมนะครับ โอ้โห ก็เยอะนะครับ เรียกได้ว่าผลตอบแทนเนี่ย สี่สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดานะ สี่สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อปี ติดกัน สิบห้า ปีนี้รวยนะ เออ คือมี มีเหมือนแบบว่ามีผลตอบแทนมีเงินใช้เนี่ยปีละ สี่แสนสี่หมื่น บาทนะครับ โอ้โห เยอะ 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 โอ้โห ยิ่งคำนวณยิ่งเยอะ เอามาดูต่ำสุดดีกว่า มาดูต่ำสุดของ เอ็ม เอ ซี ดี ใน Time Frame Day นะครับ ให้ผลตอบแทนไปที่นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทต่อปีนะครับ โดยประมาณนะ ก็บวกเงินปันผลไปอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่า ดังนั้นเนี่ยเขาจะให้ไป หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทต่อปีนะครับ โอ้โห เท่ากับว่านะครับ เขาให้ผลตอบแทนเนี่ยประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อปีนะครับ โอ้โห เยอะไหมครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี โอ้โห ลองไปดูสิครับ เงินฝากนะครับ เงินฝากเนี่ย ตอนนี้ไม่รู้เนี่ยจะถึง ห้าสิบ สตางค์หรือเปล่านะครับ เพราะฝืดเหลือเกินนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราซื้อหุ้น BDMS นะครับ เรียกได้ว่าแหมแม้ว่านะครับ กลยุทธ์ที่ให้ผลตอบแทนที่ต่ำที่สุดนะครับ เขาก็ยังให้ผลตอบแทนถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เรียกได้ว่าน่าชื่นตาบานเหมือนกันนะครับ โอ้โห โอเคนะครับ นี่ก็เป็นการ back test คร่าวๆนะครับ แบบว่าย้อนไปเลย สิบห้า ปีนะครับ ว่าถ้าเกิดเราซื้อขายนะครับ หุ้น BDMS เนี่ยตามกลยุทธ์เนี่ยผลตอบแทนจะเป็นอย่างไรนะครับ โอ้โห ก็จะเห็นได้ว่านะครับ BDMS เนี่ยมีแนวโน้มนะครับ เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ ตอนที่เขาทำแนวโน้มขาขึ้นเขาก็ขึ้นจริงขึ้นจังนะครับ แล้วก็เคลื่อนที่ทางด้าน sideway เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าเครื่องมือทางการเงินนะครับที่แบบว่าตอบสนองนะครับ แล้วก็ time frame ที่ถูกต้องเนี่ยเขาจะให้ผลตอบแทนที่ดีเลยทีเดียวนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับแหมเราก็จะเจอผลขาดทุนที่บ่อยครั้งเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วนะครับแหมเราก็จะกำไรนะกำไรก้อนโตเลยทีเดียวด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยแหมก็อยากฝากไว้นะครับ แบบว่าการลงทุนนะครับ การขาดทุนเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่ว่าเราต้องรู้ว่าการขาดทุนนั้นเนี่ยขาดทุนเพราะอะไรนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณเนี่ยไม่มากก็น้อยเลย จะเห็นได้ว่าการทำกำไรในตลาดหุ้นนั้นเนี่ยมันไม่ยากเลยนะครับ แต่คนส่วนใหญ่นั้นก็ยังขาดทุนอยู่ในตลาดนี้ อาจเป็นเพราะเขาไม่รู้ถึงวิธีการซื้อขาย หรืออาจจะรู้ถึงวิธีการซื้อขายแต่เขาซื้อขายไม่ถูกจังหวะ ซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยขาดทุนนะครับหากคุณสนใจจะรับข้อมูลนะครับว่าหุ้นตัวไหนเนี่ยมีสัญญาณซื้อสัญญาณขายนะครับ ผมยินดีจะมอบข้อมูลเหล่านี้ให้กับคุณนะครับ เพียงคุณสมัครเป็นสมาชิกเพื่อเข้าถึงคลิปพิเศษนะครับ และข้อมูลข่าวสารเนี่ยที่ผมได้มอบให้กับเหล่าบรรดาสมาชิกเป็นประจำทุกวันเลยนะครับ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจะพลิกการลงทุนของคุณนะครับ ให้มีกำไรเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ซึ่งคุ้มค่ากับการลงทุนแน่นอนนะครับสำหรับวิธีการสมัครเนี่ยสามารถสมัครในปุ่มหรือในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้เนี่ยขอขอบคุณนะครับที่คุณเสียสละเวลาอันมีค่าเนี่ยมารับฟังรับชมคลิปเหล่านี้ และขอให้คุณประสบความสำเร็จในการลงทุน มีอิสรภาพในการใช้ชีวิต และได้ช่วยเหลือผู้คนรอบข้างเนี่ยให้เขามีความสุขเหมือนกับคุณต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ